สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้ว ช่องของคนรักสุขภาพวันนี้มาชวนทำเมนูอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ให้โปรตีนสูงนะคะ และที่สำคัญนะคะ ลดพุงเราด้วยนะคะ นั่นก็คือเมนูไก่มะนาว ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ทีนี้นะคะเรามาเตรียมในส่วนของไก่กันต่อเลยนะคะ ก็จะต้องเลือกไก่นะคะที่เป็นส่วนอกเท่านั้นนะ และที่สำคัญนะคะ จะต้องนะคะดึงหนังออกหมดแล้วนะ เราหั่นบางๆค่ะ เพื่อที่จะได้ลวกแล้วขึ้นเลยเนาะ ไม่นั้นนะคะ ไก่จะแข็งแล้วไม่อร่อยนะคะ เพราะมันไม่มีความมันเหลืออยู่เลยนะคะ ซึ่งจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ การเลือกอกไก่ที่ดีนะ ต้องเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราหั่นกันไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยทุกเมนูนะคะ บอกเลยว่าอร่อยจริงนะคะ ในช่วงกักตัวเราก็สามารถกินคลีนได้อย่างปลอดภัยกันเลยนะคะ ความชอบนะคะ เผ็ดร้อนเนี่ยเราปรับได้นะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นไก่กันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมในส่วนของพริกจินดาและกระเทียมไทยค่ะ ทีนี้เราจะใส่ในส่วนของกระเทียมกันนะคะ นะคะ ก็ประมาณกระเทียมไทยนะคะ ประมาณสี่ สี่กีบนะ แล้วก็พริกตามความชอบเลยใครชอบเผ็ดมากก็เยอะนะ อันนี้สี่อันพอ แอมมิมไม่ค่อยชอบเผ็ดมาก ตามพอละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราพักส่วนนี้ทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราตักกันแล้วก็พักนะ แล้วไปทำในส่วนต่อไปค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราใส่พริกเลยค่ะ กับกระเทียมที่ตำไว้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปพอประมาณเนาะ ที่เราชอบนะ อันนี้แล้วแต่นะคะ ตามด้วยดอกเกลือค่ะ น้ำต้มสุกหรือน้ำซุปก็ได้นะคะ เอาละค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เกลือละลายนะ และสุดท้ายค่ะ ฐานแทนความหวานนะคะ ตามความหวานตามเราชอบนะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวให้ แล้วก็ใส่มะนาวค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เอาละค่ะ มะนาวตามชอบเลย ชิมรสนะคะ ตามชอบ เน้นย้ำเลยนะคะ ชอบเปรี้ยวก็เปรี้ยวจี๊ดไปเลยนะ ปรุงรสกันตามชอบไปเลยนะคะ เอาละค่ะ เสร็จแล้ว อย่าลืมกวนสารแทนความหวานให้มันละลายหมดนะ เพราะว่ามันค่อนข้างละลายช้านะคะ เดี๋ยวเราไปทำให้น้ำเดือดแบบเยอะๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเรามาเตรียมในส่วนของการลวกไก่กันค่ะ ให้เราลวกไวที่สุดนะคะ เพราะไม่งั้นเนื้อไก่จะแข็งนะ และมันจะไม่อร่อยนะคะ เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลย จัดจานเตรียมเลยนะคะ โดยที่เราจะต้องลองด้วยผัก กะหล่ำปีซอยนะคะ หั่นไว้นะ ค่ะ ทีนี้เรารอน้ำเดือดนะ เพื่อที่จะลวกไก่กัน ค่ะ ทีนี้เราเตรียมพร้อมแล้วนะคะ เราจะจัดจานใส่ไก่กันเลยนะคะ ก็จัดจานให้สวยงามกันเลยนะคะสำหรับเมนูคลีนแบบง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งช่อง raksukkapaap นำเสนอทุกเมนูทำได้จริงนะคะ และอร่อยทุกเมนูแน่นอนนะคะ เพื่อนๆนะคะที่กักตัวอยู่แต่ว่าต้องการกินคลีน แบบนี้ช่วยคุณได้แน่นอนนะคะราดกันนะคะ และตกแต่งด้วยมะนาวด้านบนนิดเดียวนะคะ มันก็จะสวยงามแล้วเนาะ แค่นี้เราก็ได้เมนูสุขภาพแบบง่ายๆกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตกแต่งด้วยมะนาวนิดนึงนะคะ เมนูไก่มะนาวของเราก็เสร็จไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ทีมงาน raksukkapaap ด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ